จัดอันดับคู่อำเภอที่มีระยะทางใกล้กันมากที่สุด โดยอ้างอิงจาก Google Maps และเริ่มต้นจากที่ว่าการอำเภอของแต่ละฝั่งไม่นับเขตในกรุงเทพ ข้อมูลเหล่านี้นะครับ ผู้จัดทำได้ทำการค้นหาในแผนที่ด้วยตัวเอง อาจจะไม่ครอบคลุมทุกอำเภอนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ พบเจอคู่อำเภออื่นที่อยู่ใกล้กันมากกว่า สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ อันดับที่ 10 อำเภอร่องคำของจังหวัดกาฬสินธุ์และอำเภอโพชัยของจังหวัดร้อยเอ็ด ระยะทางจากที่ว่าการอำเภอร่องคำไปยังที่ว่าการอำเภอโพชัยนะครับผม ระยะทางจะอยู่ที่ 8.1 กิโลเมตรครับ อันดับที่ 9 อำเภอเมืองอุตรดิตถ์และอำเภอลับแล ระยะทางจากที่ว่าการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ไปยังที่ว่าการอำเภอลับแล ระยะทางจะอยู่ที่ 7.9 กิโลเมตร อันดับที่ 8 อำเภอดำเนินสะดวกของจังหวัดราชบุรี ไปยังอำเภอบางคนทีของจังหวัดสมุทรสงครามสำหรับระยะทางจากที่ว่าการอำเภอดำเนินสะดวกนะครับ ไปยังที่ว่าการอำเภอบางคนที ระยะทางนะครับจะอยู่ที่ 7.7 กิโลเมตรครับ อันดับที่ 7 อำเภอหางดง และอำเภอสันป่าตองของจังหวัดเชียงใหม่ หากวัดระยะทางจากที่ว่าการอำเภอหางดง ไปยังที่ว่าการอำเภอสันป่าตองนะครับ จะอยู่ที่ 7 กิโลเมตรครับ อันดับที่ 6 อำเภออัมพวาของจังหวัดสมุทรสงคราม ไปยังอำเภอเมืองสมุทรสงคราม จากที่ว่าการอำเภออัมพวา ไปยังที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรสงครามนะครับ ระยะทางจะอยู่ที่ 6.7 กิโลเมตร อันดับที่ 5 อำเภอบางเสาธง และอำเภอบางบ่อของจังหวัดสมุทรปราการ ความห่างระหว่างที่ว่าการอำเภอบางเสาธง ไปยังที่ว่าการอำเภอบางบ่อนะครับ จะอยู่ที่ 6.4 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากแผนที่แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องวนไปกลับรถนะครับ ระยะทางก็อาจจะสั้นกว่านี้นะครับ อันดับที่ 4 อำเภอศรีธาตุของจังหวัดอุดรธานี และอำเภอท่าคันโทของจังหวัดกาฬสินธุ์ จากที่ว่าการอำเภอศรีธาตุมายังที่ว่าการอำเภอท่าคันโท ระยะทางจะอยู่ที่ 6.5 กิโลเมตร ต่อด้วยอันดับที่ 3 อำเภอเมืองปทุมธานี และอำเภอสามโคกของจังหวัดปทุมธานี จากที่ว่าการอำเภอเมืองปทุมธานี ไปยังที่ว่าการอำเภอสามโคก ระยะทางคือ 6.1 กิโลเมตร อันดับที่ 2 อำเภอคอนสารของจังหวัดชัยภูมิ และอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น สำหรับระยะทางจากที่ว่าการอำเภอคอนสารไปยังที่ว่าการอำเภอภูผาม่าน ระยะทางจะอยู่ที่ 5.3 กิโลเมตรครับ เพียงแค่ข้ามคลองก็เปลี่ยนอำเภอแล้ว ลำดับสุดท้ายอันดับที่ 1 อำเภอเมืองอุบลราชธานี และอำเภอวารินชำราบ เพียงแค่ข้ามแม่น้ำมูลก็เปลี่ยนอำเภอแล้วครับผม ระยะทางจากที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานี ไปยังที่ว่าการอำเภอวารินชำราบนะครับ คือ 4 กิโลเมตรครับ ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับคู่อำเภอที่มีที่ว่าการอำเภออยู่ใกล้กันที่สุดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีบ้านเพื่อนๆอยู่หรือเปล่า ส่วนนี้ก็จะเป็นรายชื่อคู่อำเภอเพิ่มเติมที่ผมค้นหาเจอครับผม เพื่อนๆคิดว่ามีอำเภอไหนอยู่ใกล้กันอีก สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ